สวัสดีครับพบกับคอร์สโปรแกรม Swish Max Presentation Easy Workshop by Student Training นะครับ และในคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนการ Export ไฟล์งานออกมาเป็น SWF นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราแก้จนพอใจแก้ไขชิ้นงานนะครับ ดังนี้นะครับ ผมแก้ไขชิ้นงานมาเป็นดังนี้ โอเค เมื่อเราต้องการ Export ออกมาเป็นชิ้นงาน SWF ให้เราไปที่ไฟล์ Export SWF โอเค นอกจาก SWF นี้สามารถ Export เป็น Avi GIF Animation พี เอ็น จี Image หรือไฟล์โปรแกรม exe ที่ใช้ในโปรเจคเตอร์ได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล บวก SWF ก็ได้นะครับ ในตัวอย่างที่นี้ผมจะนำไปประยุกต์ใช้กับโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ โอเค SWF Movie หนึ่ง โอเค เดี๋ยวจัดโฟลเดอร์เป็นหมวดหมู่ได้ดี ทำคอร์สสอนออนไลน์ Swish Max ไฟล์ตัวอย่าง โอเค ตรงนี้แล้วกันบันทึก อ่า แล้วทีนี้ไปที่ไฟล์ตามที่เราต้องการนะครับ ไฟล์ตัวอย่าง โอเค จะได้ไฟล์ Export ตามที่เราต้องการนะครับ และนี่คือการ Export ไฟล์ออกมาเป็น SWF ด้วยโปรแกรม Swish Max นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ